การใช้แก้วในการดูแลผิวหน้าของเรา
จะช่วยในเรื่องของการทำให้หน้าเราดูมีเลือดฝาด แต่งหน้าง่ายขึ้น รูขุมขนกระชับ หน้าเรียวไม่หย่อนคล้อย เป็นการรักษาตามแบบฉบับของชุณชิวคลินิกค่ะ
หนึ่ง คุณหมอจะใช้ baby oil ในการป้องกันการเสียดสีของแก้วบนใบหน้า ซึ่งจะทาแค่บริเวณรอบกรอบหน้าไปหาใต้คางเท่านั้นค่ะ สอง ใช้การเดินแก้วบริเวณกรอบหน้าไปหาใต้คางทั้งสองข้าง ข้างละประมาณ ห้า นาที ซึ่งวิธีนี้จะกระตุ้นการไหลเวียนเลือดบริเวณผิวหน้า
ทำให้หน้าดูมีเลือดฝาด ลดรอยแผลเป็น ลดฝ้ากระบนใบหน้า ลดการหย่อนคล้อย อีกทั้งการเดินแก้วบริเวณใต้คางนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการลดไขมันสะสม และปรับสมดุลระบบการย่อยด้วยค่ะ
การใช้แก้วจะต่างจากการกัวซาตรงที่แก้วจะอุ่น ทำให้เวลาทำรู้สึกผ่อนคลาย แก้วจะดูดผิวของเราขึ้นมาเล็กน้อย เหมือนเป็นการออกกำลังกายให้ผิว ลดไขมันสะสม ดึงผิวที่หย่อนคล้อยให้กระชับขึ้นได้เร็วกว่าการกัวซา
ซึ่งถือเป็นวิธีการธรรมชาตินะคะ ที่ไม่มีแสงและไม่มีสารเคมีใดๆเข้าสู่ร่างกาย ไม่ทิ้งรอยบนใบหน้าค่ะ
สาม การดึงแก้ว วิธีนี้จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า ลดอาการเกร็งจากภาวะเครียดสะสม ซึ่งส่งผลให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าตามมา
วิธีนี้จะทำให้หน้าไม่รู้สึกอ่อนล้า ลดอาการกระตุก และรักษาอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงบนใบหน้าได้ค่ะ
สี่ หลังจบหัตถการด้านบน คุณหมอจะทำความสะอาดใบหน้าและนวดกดจุดเพื่อผ่อนคลายตามจุดฝังเข็มเพิ่มให้อีกด้วยค่ะ ทำให้สมองโล่ง ปลอดโปร่ง และนอนหลับสบายหลังทำได้ดีขึ้นค่ะ